ชวาบสวัสดีครับผม มาหาอยู่หากินครับผม มาลงข่ายครับ นี่ มื้อนี้เอาข่าย9 เส้นมาครับผม9 เส้น รุ่นปลาใส่บิ๊กใส่ใหญ่เนาะ นี่ครับผม หมายนี้บ่ได้มาดักโดนแล้วครับผม สิมาล่องเบิงครับผม โอ้หลายเดือนละบ่อนี่ นี่ครับผมหมายเด็ดครับหมายเด็ด บ่ได้มาหลายเดือนแล้วครับ มื้อนี้เอาข่าย9 เส้นมาครับผม เดี๋ยวผมขอลงไปใส่ก่อนเด้อครับเด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนยามมื้อเช้าเนาะ โอเคครับผม ผมลุยก่อน สวัสดียามเช้าครับผม มายามข่ายครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ลุย ดักข่ายไว้9 เส้นครับผม9 เส้นพูน พูน ได้ครึ่งเดียวนึงครับผมบ่ถึงฝั่งครับผมก็เลย ต่อมานี่อีกข่าย5 เส้นเนาะ4 เส้น5 เส้นเนี่ยมั้ง ต่อมาอีกหน่อยนึง บ่ได้ดักโดนแล้วครับบ่อนี่หลายเดือนแล้ว เดี๋ยวสิพาลงไปลุยเลยครับผมไปยามในน้ำเลย ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ โอเคครับผมไปลุยครับ ลุยลุยลุย <laughs> โทรศัพท์ตกน้ำอะจบครับ <laughs> ยังปลายังอ่ะ อุ้ยปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน โอ้ หนึ่งแต้มครับผม ของมักเลย ของมักเลยครับ ปลาตะเพียน โอ้ สวยงามครับ ตุนไว้แล้ว ตุนไว้แล้ว ไว้ลาบ <laughs> บ่อนี่มีปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ปลานิลใหญ่ หนึ่ง ลุ้นของใหญ่ครับ ลุ้นของใหญ่ 9 เซน 9 อุ้ย ปลานิล ปลานิล อุ้ย โตงามเลยครับ โอ้ย 9 เซนครับผม อุ้ย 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 พุ้นทางหน้า อุ้ย ทางหน้ากะดิ้นครับผม นี่ แจ๋ว อุ้ย สวยงามครับ นี่ทีเด็ดของเราครับ บ่อนี่ครับผม ปลานิลงามๆเลย อ่ะ ลุ้นต่อครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ปลานิลครับ เห็นหางแดงๆแล้ว โอ้ โอ้ ไซส์สวยงามครับผม ไซส์ 9 เซนครับผม อุ้ย นี่ข้างหน้าตัวหนึ่งครับ นี่ นั่น โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ โอเคครับผม โอ้ หมานแล้วครับ 9 เซน สามแต้มใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่ 9 เซน สวยงามครับ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว แต้มสี่ของเราครับ แต้มสี่ของเราสวยๆ อู้ ปลานิลไซส์งามครับ โอ้ โอ้ ใหญ่เลยครับผม นะ โอเคครับผม หมายนี้เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ขอบอกหมายธรรมชาติ เป็นบ่อร้างครับผม บ่อดินเก่าครับ เขาขุดดินขายนะครับ ก็ปล่อยร้าง คนมาหากินครับผม แต้มหกครับ แต้มหก แต้มหก อุ้ย แต้มห้าหรือแต้มหก นี่ อุ้ย สวยงามครับ อุ้ย ทางหน้าอีกตัวหนึ่ง ทางหน้าอีกตัวหนึ่ง อุ้ย มื้อนี้บ่ได้มาโดนนะครับ ติดดีขนาดเลย นี่ สวยครับ สวย ไปลุ้นจนสุดครับผม ค่อยกู้มาทีเดียว อุ้ย แต้มใดแล้ววะนี่ อุ้ย สองแต้มติดเลย สองแต้มติดเลยครับผม อุ้ย สองแต้ม สองแต้ม สวยงาม โอ้ สวยงามครับ จักแต้มแล้วบุนี่ นับมา วันสิเกือบ 10 แล้วล่ะครับผม อุ้ย นั่น อู้ ไซส์สวยๆครับ อู้ แจ๋ว สวยงาม บ่อนี่คนบ่ค่อยลงข่ายครับ มันแบบเป็นบ่อโล่งๆเนาะ คนบ่ฮู้นะ บ่อโล่งๆ ส่วนมากก็มาลงข่าย 4-5 เซน ปลานิลน้อย หนึ่งแต้มครับ สิสุดแล้ว สิสุดแล้ว อุ้ย มีอีกครับผม ต้นข่ายครับ โอ้ ไซส์งามครับ สวยงามครับผม แจ๋ว อุ้ย หมานคักขนาดครับมื้อนี้ บ่ได้มาลงหลายเดือนแล้วครับบ่อนี่ สุดยอด สุดยอด โอ้ย สิได้เก็บข่ายกลับเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันข้างบนทีเดียวเนาะ ว่าสิได้จักแต้มเนาะครับเนาะ โอ้ สุดยอด หมานอีหลีครับผม มาครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เต็มเต็มข่ายเลยครับ อุ้ย แจ๋วครับผม แจ๋ว สรุปผลงานครับผม สรุปผลงานหมานๆครับมื้อนี้ไปดักข่าย9 เซนมาเนาะ โอ้ สุดยอดครับผม มีหลายคนถามว่า อุ้ย หาหมานป่านนี้คือบ่หาไปขาย กะขอชี้แจงว่าผมบ่ได้ไปหาทุกวันเนาะครับเนาะ กะสิไปหาตอนว่างอาทิตย์ละครั้งครับผม ผมกะเฮ็ดงานนำเนาะ ว่างวันอาทิตย์ค่อยได้ไปหาครับผม มื้อนี้กะหามากินครับผม เอาไว้กินเป็นเสบียง <laughs> ครับผม คลิปนี้กะฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ คลิปหน้าสิไปหาหยัง รอชมครับ ไป เผาปลา เผาปลา